สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 31 มกราคม 2023 กัน สำหรับยูโรนะครับ และจริงๆก็ทุกๆตลาดนั่นแหละ เมื่อวานนี้range ค่อนข้างแคบ ที่เราเห็นว่าดูเหมือนมันวิ่งแรงนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าสเกลขยายมากขึ้น แค่นั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ไม่มีข่าวอะไรสำคัญเลย ในตลาดทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งอเมริกา เพราะฉะนั้นข่าวไม่มีก็ไม่มีอะไรมาช่วย drive market นะครับโอเค เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดนั้นยังเทรดอยู่ใน balancing 6 วันนี้นะครับ ก็อย่างที่คาดการเอาไว้ถ้าเบรกลงไปใต้ initial support ไม่ได้ วันนี้สถานการณ์ก็คล้ายกันเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าราคาไม่สามารถเบรกลงไปใต้ initial support แล้วโฮอยู่ใต้ initial support ได้ เราก็น่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active และเอาตลาดนั้น balancing อยู่ในกรอบเดิม แต่ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าเราเห็น seller push ราคานั้น down ลงมาแล้วโฮอยู่ใต้ initial support ได้ ก็จะเท่ากับว่ายูโรนั้น break down ลงมาใต้ balancing 6 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น daily ซึ่งตอนนี้อยู่ใน balance phase ก็จะเปลี่ยนเป็น imbalance phase ซึ่งก็จะกลายเป็น one time framing down นะครับ seller จะกลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้ว target ของ seller อันดับต่อไปก็คือที่ low ของ balancing area 7 วันนี้ ซึ่งอาจจะลงไปถึงภายในวันเดียวหรือมากกว่า 1 วันก็ได้นะครับ แต่นี่คือ target หลักของ seller in case ว่าตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing 6 วันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรปาวดอลลาร์เรามี balancing มาก่อนหน้านี้ 2 วันนะครับ อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกปฏิกิริยาหลัง test initial support และ initial resistance zone ของเมื่อวานผลออกมาเป็นยังไง มันจะช่วย set bias ให้เราในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคากลับขึ้นไป test initial resistance zone ของเมื่อวาน seller กลับเข้ามา active เอาราคาลงมาที่ balance area low ของ balancing เล็กนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของ buyer แล้วว่าจะ active ที่ initial support นี้หรือไม่ ถ้า active โอกาสก็จะสูงที่ตลาดนั้นจะ back กลับขึ้นเป็น test initial resistance zone อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าไม่นะครับ ปล่อยให้ราคานั้นหลุด initial support ก็จะเท่ากับว่าปาวดอลลาร์นั้นจะเบรกลงมาใต้ balancing 3 วันนี้ มีโอกาสสูงมากที่จะลงไปถึงขอบล่างของ balancing ใหญ่ 8 วัน แล้วอาจจะเบรกออกจาก balancing 8 วันนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า initial support จะเป็น short term inflection point ของ pound dollar buyer จำเป็นต้องกลับเข้ามา active ถ้าไม่กลับเข้ามาตลาดจะเริ่ม bearish นะครับ แต่ถ้าจะ confirm ว่า bearish จำเป็นต้องเบรกลงไปใต้ balancing 8 วันนี้ให้ได้ นี่คือปาวดอลลาร์ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทองคำนั้นเทรดอยู่ใน range แคบมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ไม่มีข่าวสำคัญอะไรมาช่วย drive market เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่ตลาดนั้นจะมี range แคบ ทีนี้ถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยเหมือนกับ pound dollar เลย นั่นก็คือตลาดนั้น build balance area เล็กขึ้นมา 2 วันนี้ ภายในกรอบ balancing ใหญ่ เพราะฉะนั้นที่ initial support และ initial resistance zone จะเป็น short term inflection point สำหรับทองคำผลของการ test initial support และ initial resistance zone ออกมาเป็นยังไงจะช่วย set short term bias ให้เราในอนาคตนะครับ ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support ต้องดูด้วยว่าจะ break low ของ balancing area นี้ได้หรือไม่ ถ้าเบรกได้ก็จะเท่ากับว่าทองคำนั้น break down ลงมาใต้ balancing 7 วัน เพราะฉะนั้นเราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้ว target ต่อไปของ seller คือขอบล่างของ balancing 5 วันนี้นะครับ ในกรณีที่ราคานั้น break out ขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ก็เช่นกันเราน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้ว target ของ buyer ในเคสนี้ นั่นก็คือที่ขอบบนของ balancing 7 วันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำดาวโจนส์จบ one time framing up นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เท่ากับว่าจบ bullish structure เรียบร้อยแล้ว เพราะราคานั้น break down ลงมาใต้ low ของวันก่อนหน้าได้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคากลับมาสู่ balance phase โดยเบื้องต้น เราจะ set balance area ไว้ที่ 3 วันนี้นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ราคานั้นลงมา test ขอบล่างของ balancing area 3 วันแล้ว ถ้าราคาเบรกแล้ว hold ใต้ initial support ไม่ได้ เราก็น่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น จากนั้นเนี่ยราคาก็จะ balancing ต่อไปในกรอบ 3 วันนี้ ในทางตรงข้าม ถ้าราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ initial support จะเป็น warning sign สำหรับ buyer นะครับ เพราะเราน่าจะเห็น stop run ของ buyer พอสมควร เนื่องจากว่า buyer ที่ buy late ตรงนี้ทั้งหมด stop loss น่าจะอยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็น่าจะ run stop แล้ว seller จะกลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้นด้วย in case ว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support target ต่อไปของ seller คือที่นี่ support zone 33175 ถึง 33279 หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้ถึง balance area low 6 วันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ